ครับสวัสดีครับผมชื่ออดุลนามสกุลหุ่นนาคนะครับปัจจุบันทำงานที่บริษัทฟินเทคนิคจำกัดนะฮะ ตำแหน่งกรรมการผู้จัดการนะครับบริษัทประกอบอาชีพปัจจุบันนะครับธุรกิจรับเหมาก่อสร้างแล้วก็พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ครับผมก็ต้องบอกว่าต้องขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านนะครับที่พิจารณาให้ผมได้เป็นศิษย์เก่าในครั้งนี้นะครับศิษย์เก่าดีเด่นในครั้งนี้นะครับก็จะต้องบอกว่ามีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะฮะที่ได้รางวัลรางวัลนี้นะครับ เพิ่นตัวผมเนี่ยอยู่ในช่วงที่วันนี้ผมหกสิบกว่าแล้วหกสิบ หกสิบสามแล้วฮะอายุหกสิบสามแล้วย้อนไปเมื่อประมาณสักสี่สิบกว่าปีที่แล้วนะฮะผมว่าช่วงนั้นประเทศของเราเนี่ยมันเสมือนกับว่ากำลังเข้าสู่การพัฒนาอุตสาหกรรมนะฮะ แน่นอนฮะสมัยนั้นเนี่ยแรงงานช่างเทคนิคเนี่ยย่อมเป็นที่ต้องการอย่างมากเลย และที่นี่แหละครับของสถาบันแห่งนี้แหละครับคือความฝันของน้องๆหลายๆคนที่อยากจะได้มีโอกาสที่จะได้เข้ามาศึกษาในสถาบันแห่งนี้นะครับตัวผมเองเนี่ย ได้มีโอกาสสอบติดปวชนะฮะ สาขาช่างไฟฟ้า ก็ต้องบอกฮะตอนนั้นเนี่ยใครสอบติดพระจอมเกล้าพระนครเหนือได้เนี่ยครับปวชเนี่ยก็ต้องดีใจแบบสุดๆนะครับ แถมช่างที่ผมสอบได้นะครับเขาเรียกว่าเป็นช่างฝึกหัดนะฮะซึ่งก็คงจะต้องมีความเป็นช่างฝึกหัดช่างไฟฟ้านะฮะก็มีความแตกต่างกับช่างไฟฟ้าอยู่นิดนึงตรงที่ว่าคำว่าช่างฝึกหัดเนี่ยมันจะมีชั่วโมงภาคปฏิบัติเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มากกว่าภาคปกติ พอสมควรนะฮะอย่างตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงสี่โมงเย็นเนี่ยนะครับ เราก็จะเรียน ภาคปฏิบัติโดยการที่จะลงช็อปต่อเนื่องเลยนะฮะ ก็พอสักห้าโมงเย็นเนี่ยนะครับถึงสองทุ่มอ่ะเราถึงจะได้มีโอกาสเรียนภาคทฤษฎี ซึ่งซึ่งซึ่งเราก็เข้าใจนะครับสถานการณ์วันนั้นนะครับเป้าหมายของสถาบันก็คงต้องการที่จะเหมือนกับว่าจะต้องการที่จะติวเข้มให้กับนักศึกษากลุ่มหนึ่งที่เป็นเป็นภาคปฏิบัตินะครับการเรียนแบบนี้มันทำให้ผม ใช้เวลาอย่างมากเลยครับอยู่ในสถาบันนะครับมันทำให้มีเพื่อนมีฝูงมีเพื่อนเยอะแยะไปหมดรุ่นพี่รุ่นน้องรู้จักกันไปหมดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ชอบใจอย่างนะที่นี่นะครับรุ่นพี่รุ่นน้องเนี่ยนะครับมันมีธรรมเนียมปฏิบัติอย่างหนึ่งคือ
ค่ะ
มีความเป็น senior junior นับถือรุ่นพี่รุ่นน้องกัน ซึ่งประเพณีนะฮะ สี่สิบกว่าปีจนผ่านมาทั้งปัจจุบันเนี่ยนะผมภูมิใจนะฮะพี่น้องที่ยังอยู่ในสถาบันด้วยกันก็ยังมีความเคารพเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันเจอกันก็ยังเป็นพี่เป็นน้องกันอยู่อันนี้อันนี้อันนี้ประทับใจมากครับผมครับต้องบอกว่าความรู้ที่ผมได้จากสถาบันแห่งนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากเป็นความรู้เฉพาะทางที่ผมได้มีโอกาส ร่ำเรียนตามสาขาวิชาแล้วนะครับ ผมว่าความรู้ที่เป็นทักษะของพื้นฐานทางด้านวิศวกรรมทักษะของความเป็นช่างเนี่ยนะครับที่ได้รับจากที่นี่นะครับ ผมว่าเป็นเป็นความรู้ที่ ดีเยี่ยมเลยฮะ เพราะตัวเราเองเนี่ยฮะเราสามารถที่จะเอาความรู้พื้นฐานพวกนี้นะครับ
ค่ะ
ไปต่อยอดในการพัฒนาอาชีพและธุรกิจของเราได้อย่างต่อเนื่องเลยฮะ
ค่ะ
ยกตัวอย่างตัวผมเองเนี่ยนะครับ ตัวผมเองจบช่างไฟฟ้า ไปทำงานครั้งแรกเลยเนี่ยนะครับ หลังจากจบสถาบันแห่งนี้เนี่ย ผมก็ไปทำงานในลักษณะที่เป็นบริษัทที่เขาเป็นด้านเครื่องกล
ค่ะ
ทำงานทางด้านไปลาย หลังจากนั้น ซึ่งก็ไม่ก็ไม่ตรงกับสาขาที่เราเรียนมานะครับ หลังจากนั้นก็ได้ไปทำงานงานปรับอากาศนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ มีโอกาสมาต่อยอดทางด้านงาน ธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง ทางด้านงานตกแต่ง interior จนกระทั่งปัจจุบันมาถึงงาน พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ผมว่าสิ่งที่ตัวผมเองมาใช้มาเนี่ยนะครับ คือพื้นฐานของความเป็นช่างในสมัยปวชเลยฮะต้องต้องบอกนะฮะชีวิตจริงกับภาคการเรียนนะมันจะแตกต่างกันนิดนึงนะครับ ตอนเรียนเนี่ยเหมือนกับว่าเราก็อยู่ในรั้วสถาบันนะครับ ที่มีกรอบมีกติกาให้เราเรียน ตาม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  วงรอบที่ที่ที่เรา ที่ที่ที่มีอยู่นะฮะ แต่ในทางเวลาที่เราจะต้องออกไปทำงานแล้วเนี่ยครับโลกมันเปิดกว้างอีกเยอะเลยฮะที่เราอาจจะต้องใช้ความรู้ความสามารถให้มันแตกต่าง
ค่ะ
ให้มันแขนงแตกแยกออกไป ความสำเร็จของคนเราเนี่ยนะครับมัน มันอาจจะ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องจบไปแล้วเราต้อง ทำงานกับ กับที่เราได้ได้ทำงานกับแล้วต้องตรงกับสายวิชาชีพที่เราได้ร่ำเรียนมา หรือว่าเราจะต้องได้จบปริญญาอย่างยกตัวอย่างผมเองนะครับณเวลานั้นเนี่ยผมก็ไม่ได้จบปริญญานะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับ ทักษะและพื้นฐานในการเรียนพื้นฐานความเป็นช่าง พื้นฐานทางด้านความคิดนะครับ อันนี้ฮะ ถ้าเราเราสามารถนำไปต่อยอดในการประกอบประกอบอาชีพได้อย่างเจริญรุ่งเรืองแน่นอนครับ สมัยนี้นะครับเป็นสมัยสังคมยุคยุคดิจิตอลนะครับ ก็ คงต้องหาความรู้กันเยอะมากหน่อย ด้วยความที่ยุคดิจิตอลมันเป็นอะไรที่มันมันรวดเร็วมาก จะทำอะไรก็แล้วแต่ครับ อย่า อย่า อย่าทำอะไรที่มันมันการตัดสินใจมันเร็วเกินเกินควรไปเท่านั้นเองไตร่ตรองให้ดีนะครับ